ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทวันนี้นะคะเรากลับมากับคลิปพิเศษค่ะ ก็คือเป็นทริปเที่ยวเขาใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเนื่องด้วยเป็นวันเกิดของพี่โอ๊ตด้วยนะคะ เป็นพี่ชายของเรานั่นเอง วันนี้เราก็เลยจะไปทำบุญใส่บาตรนะคะ แต่เช้านะคะ แล้วก็ถวายสังฆทานด้วยนะคะ ที่วัดใหญ่นะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเราจะออกเดินทางไม่ใช่สิ ตอนกลางวันนะคะ เราจะออกเดินทางนะคะ ไปที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ โคราชนั่นเอง เพื่อไปชมคอนเสิร์ต เพื่อไปชมคอนเสิร์ตในตอนเย็นนะคะ เป็นคอนเสิร์ตนะคะของเอ่อวงร็อกเคสตรานั่นเอง ซึ่งมือกลองนะคะเป็นน้องชายของพ่อเรานั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะไปให้กำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศของคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็เราจะไปพักกันที่เอ่อที่พักที่ชื่อว่าโอโซนเขาใหญ่ด้วยนะคะ เป็นโรงแรมนะคะที่แบบดีมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็จะไปพาทัวร์เที่ยวกินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รอติดตามนะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าทริปนี้นะคะจะสนุกแค่ไหนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า
วันนี้เป็นวันเกิดของโอโซเวอร์นะครับ
ตอนนี้นะครับ เราเราก็ไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทานนานี้
วัดอะไร
ชื่อวัดวัดใหญ่ครับ
วัดใหญ่
วัดใหญ่บางปะกดค่ะ
วัดใหญ่ในคลองบางปรากฏครับ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่ผมอาศัยอยู่นะฮะมาพบเจอกันได้ที่นี่
ทำบุญแล้วรู้สึกเป็นไง
ก็ทำบุญแล้วก็รู้สึกแบบดีฮะ แบบรู้สึกแบบจากอาการแบบร้อนๆเงี้ย ก็แบบรู้สึกเย็นทันทีเลยฮะ
เรียนจีนะคุณแม่ตุ๊กนะฮะแล้วก็พี่ลิต้าด้วยนะครับนะ
พี่ลิตุ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลิต้านะครับเมื่อกี้เราทำบุญไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปฉลอง
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะ
เรา
นะฮะเราก็จะฉลองกันวันนี้
เราจะไป
เดี๋ยวเราจะไปต่างจังหวัดกัน
ต่างจังหวัดนะฮะ
ไปไปไหนอะคะ
ไปจังหวัดอะไรคะ
ไปจังหวัดไหนอ่ะ ก็ไปเอ่อทางเหนือจังหวัดอะไรนะ
โคราช
เออไปโคราชนะครับ
เขาใหญ่
เราจะไปฟังดนตรีเพราะๆกันใช่ไหม
เขาใหญ่ลูกเขาใหญ่
อ่า
ไปเที่ยวเขาใหญ่กันไปชมคอนเสิร์ตนะฮะ
ไปชมคอนเสิร์ต
ชมคอนเสิร์ตนะฮะแบบอลังการงานสร้าง
ร็อกเคสตราหลังร็อกเคสตรา
มีวงอะไรมาบ้างลูก
มีวงร็อกเกสตราแล้วก็ร็อกเกสตราแล้วก็ร็อกเกสตราครับ
เยอะมากเลยเนาะ
หลังล็อกเกสตราแล้วก็ติ๊กชิโร่
ชิโร่
อ๋อติ๊กยีโร่
อ๋อ แล้วก็เจกสัญชัยเป็นอะไร
เป็นเอ่อเป็นมือกลองครับ
มือกลอง
น้องชายป้าป๊าเองนะ
ใช่น้องชายของป๊าป๊าครับ
เป็นน้องชายป้าออสค่ะ
เราเราเส้นใหญ่อะเราเส้นใหญ่
ครับเส้นใหญ่ครับ
เราจะให้กำลังใจ
เราจะไป
เจสัญชัยนะเออวันนี้
ใช่ครับ ไปให้กำลัง
นะครับ
แล้วเราก็จะไปพักที่โรงแรมอะไร
ใจ
โรงแรมอะไรคะ
โอโซนครับโอโซนโฮเทล
แล้วก็เราจะที่พักเราที่โรงแรมโอโซนนะ
โอโซนโฮเทล
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะ บ้างพี่ริต้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนนะเขาใหญ่คันทรีค่ะ
เขาใหญ่คันทรีคลับนะ เป็นไงบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากทุกคนคือแบบว่ามันไม่มีในกรุงเทพเลยนะอากาศแบบนี้คือแบบว่าสูดได้เต็มปอดจริงๆแล้วอากาศเย็นมากถึงแม้ว่า
อืม อ่า อืม
แดดจะร้อนนะคะแต่อากาศเย็นมากแล้วแบบ
เย็นเนาะ
โอบล้อมไปด้วยภูเขาเลยนะคะทุกคนคือมันแบบดีงามพระรามแปดมากคือแบบว่าพี่ริต้ารู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้เราแบบว่ามีแบบถ่ายโปรเจกต์ลับๆกันด้วยนะ
อืม อืม โปรเจกต์ลับๆนะ
โปรเจกต์ลับๆที่ไม่ลับนะคะที่น่าจะออกไปแล้วนะคะก็
เออ เออ
อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นเบื้องหลังนะคะก็จะให้ทุกคนดูการใช่ติดตามชมกันดูซึ่งน่าจะได้ชมกันไปแล้วแหละ
เดี๋ยวเราติดตามชมกันดูนะ อืม วันนี้เราแวะ
<laughs>
แวะตรงนี้เป็นที่แรกนะ
ใช่อันนี้เป็นที่แรกเลยทุกคนเพราะว่ามันเตะตามากจริงๆนะคะคือไม่แวะไม่ได้นะคือพื้นที่สวยมากเลยค่ะทุกคนผืนหญ้านะคะแล้วก็แบบว่าความภูเขาเขียวขจีต่างๆนานานะคือแบบว่ามันให้
อืม
feel ที่ดีมากเลยคือแบบว่าเป็นการเริ่มต้นทริปเขาใหญ่ที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะแล้วก็แวะถ่ายรูปกันไปนะคะก็จะเห็นว่าเออมีคนมาถ่ายรูปแวะถ่ายรูปกันเยอะนะคะแล้วก็แล้วก็ไปกันแล้วนะแต่เราก็ยังอยู่กันนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำภารกิจของเราก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยว
อืม อืม
Ooh, now baby, please go, 'cause my heart is on hold. My mind is about to explode. If it still be like this, oh baby, call it quits. Everything is deluded.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารครัวบ้านแม่แล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวเที่ยงกันนะคะเริ่มหิวแล้วนะหลังจากที่ทำภารกิจอะไรเสร็จไปนะคะเราไปกินข้าวกันก่อนทุกคนดูนะคะว่าเมนูที่นี่จะมีอะไรบ้างนะคะไปกันเถอะไป
แม่ตุ๊กหิวยังแม่ตุ๊ก
ตอนนี้ก็ท้องไส้เริ่มกลิ่วแล้วค่ะ
ไม่หิวแล้วนะ
เริ่มกินช้างตัวใหญ่ได้หนึ่งตัวแล้ว
โอ้โห
ประเด็นคือเราปวดปวด
ปวดอะไรนะ
ปัสสาวะค่ะ
อ๋อ
ถูกทิ้งช่อง
นี่ฮะผมว่าแม่
ไม่ต้องไม่ต้องเน้นขนาดนั้นก็ได้
นี่เลยนะ
ทางด้านนี้นะคะจะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะก็จะมีปลากระพงบ้านแม่นะคะห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็มีต่างๆนานาค่ะนะคะตรงนี้
อืม
เป็นเมนูเด็ดของทางร้านนะคะ
อืม
เราหน้าหน้าที่ขายนะคะ เราเอาปลากระพงบ้านแม่ไหม
ได้ได้ได้
ตายไม่ทันดูหูไม่ทันฟังเลยค่ะ น่าน่ากินนะคะน่ากินหู อยากกินไก่ผัดเม็ดมะม่วงด้วยค่ะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงทุกที่เลยแล้วต้องมีเนาะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเป็นของโปรด มันจะหวานหวานนะทุกคนหวานหวานเปรี้ยวๆหรือเปล่า มันจะ
หวานนำ
น้ำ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 เอาอะไรดี
แกงส้มมั่งก็ได้นะต้มยำกินบ่อยแล้ว
แกงส้มเหรอ ก็ได้ นี่แกงส้มที่นี่ใส่เออเขาเรียกถั่วลันเตาเหรอ ถั่วลันเตาด้วย
เนี่ย ถั่วฝักยาวฮะลูก
ถั่วฝักยาวเหรอ
อ่า
<laughs> โอเคค่ะ อ่า
อันนี้มุกใช่ไหมคะ
ชะอม เอ่อเอ่อหมูก็ได้ค่ะ โอเคมาลองชิมกันเลยดีกว่าทุกคนร้อนๆเลยนะคะ เอากุ้งเลยนะกุ้งตัวใหญ่ดี อืม ร้อน
ร้อนนะ
อร่อย
อ่านก็ทำสดสดใหม่ๆเลยนะ
อืมใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เป็น signature ของร้านเขานะคะ
อ่า
รสจัดไหมคะอย่างนี้
รสจัดค่ะเป็นเมนูแนะนำเขาเลย
แกงส้มใช่ไหมฮะ
อือหือพูดแล้วกินไม่ลงเลย
โอ้แกงส้มนะแกงส้มไม่ใช่แกงส้ม
แกงส้มค่ะ ชะอมนะกินปลา
อ่าต่อไปเลยดีกว่าครับเนี่ย
อันนี้คือปลา ปลาของสูตรของทางร้านเขาทุกคนไม่เคยเจอที่ไหนเลย
อืม อืม ปลาอะไรนะชื่อเขาเรียกว่าอะไร
ปลาครัวบ้านแม่
ปลาครัวบ้านแม่ปลากระพงบ้านแม่ปะ
ปลาบ้านแม่ ปลาปลากระพงบ้านแม่ใช่
ปลากระพงครัวบ้านแม่นะครับตัวนี้นะฮะ
นี่ทุกคน เนื้อเนื้อเลย
signature
ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ สดๆนะฮะ กินทั้งกุ้งทั้งปลานะฮะเราอยู่ตรงภูเขาฮะ
ใช่ มีปลาหมึกด้วย
เราอยู่ภูเขาแต่เรากินอาหารทะเลนะครับ
ใช่ โอ้ อันนี้น้ำเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านนะคะ
อืม
อืม
อืมเป็นไง
หืมใกล้มากเลย
เป็นไงเอ่ย
มันแบบว่า
รู้สึกอ่า
เนื้อปลาสดไหมคะลิต้า
เนื้อปลานุ่มมากสดมากค่ะแล้วก็ ตรงน้ำตรงเนี้ยทุกคนเราไม่เคยกินที่ไหนเลยมันมีความแบบ เปรี้ยวแล้วมีความแบบออกชีสอะ มีความมีแบบกลิ่นชีสซึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
อืม
เหมือน
ทุกคน
อืม
ใส่เนยใส่ชีสลงไป
อืมก็เนี่ยมันจะมีความแบบหนืดๆนะคะทุกคน อร่อยอร่อยมาก
แต่เมนูก็แปลกเนาะ
ไม่รู้แปลกและอร่อย อืมอร่อย ต่อไป
อันนี้คืออะไรเอ่ย
นี่เป็น กันเฮ้ยไม่ใช่ดิ เขาเรียกอะไรนะปูนิ่ม
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะ
กันเชียงนะ
ปูนี่ผัดผงกะหรี่นะครับจานนี้อ่า
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะริต้าจะสาธิตนะฮะทานให้ดู
รีวิว สาธิตวิธีการกิน
อ่าสาธิตว่าเป็นยังไงรสชาติ
โอเค
ดูดิว่าจานนี้จะให้กี่คะแนนนะฮะ
เราต้องเอาน้ำน้ำมันด้วยทุกคน จะได้รู้รสชาตินะคะ เข้าไปพร้อม
อืม
อ๋อ
โอ้โหดูกินแบบฟินมากเลยอ่ะลิต้า
อืม อร่อย
อร่อยนะเอารสชาติเป็นยังไง
อร่อย รสชาติมันก็
เค็มๆหวานๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะเค็มๆหวานๆ
อืม
จะติดเค็มมากกว่าติดหวาน
อ๋อ
แต่อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
ใช้ได้
ให้กี่คะแนนดีสำหรับจานนี้
ให้แปดค่ะ
ให้แปดนะฮะยังไม่ถึงสิบเนาะ
ยังไม่ถึงสิบ
ยังไม่ถึงนะครับนะฮะ
พอดีแบบว่าเราเป็นคนแบบว่าแบบ
อ่า
นิดนึงเรื่องกิน
นิดนึง เพราะว่าชิมมาเยอะฮะลิต้าชิมมาเยอะนักชิมนะ
ใช่ค่ะ น้องชิม
เชลชวนชิม
อันนี้ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะทุกคน
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับหินมะพร้าวด้วยนะฮะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับ
อืมกินกัน อันนี้สั่งทุกที่เลยค่ะทุกคน ต้องอร่อยแล้วนะ อืม ใช้ได้ค่ะ
อืมอันนี้รสชาติออกแบบไหนอ่ะ
อืมครับมัน
ปลาแรมปลาแรม
หวานหวานเค็มๆค่ะ
หวานจะออกหวานนะ
ออกหวานออกเค็ม
มะม่วงกรอบไหม
กรอบค่ะกรอบ
กรอบนะแล้วก็ไก่เนื้อไก่เป็นไง
นุ่มค่ะ
นุ่มนะฮะจะมี
ใช่
หอมหอมด้วยพวกเครื่องเทศใช่ไหม
ใช่
พวก พริกเขาเรียกพริกอะไรเนี่ย
อืมไม่ไม่มี
หอม
ไหน
พริก
มีมีพริก
อ๋อจริงเหรอพริกดำเหรอ
พริกเขาเรียกพริกอะไรนะพริกแห้งเหรอ
พริกแห้งพริก
พริกแห้งหอมใหญ่นะครับพริกแห้งหอม
พริกแห้งใหญ่
แต่เราชอบกินหอมใหญ่ค่ะทุกคน
ใหญ่ อืม
เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะคะแล้วก็จะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวไปดูกันนะเออ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่กันที่ทอสคาน่าแล้วนะคะ เรามาทำภารกิจบางอย่างนะคะ แล้ววิวที่นี่นะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะ คือเขามีห้องพักด้วยนะคะ ให้มาพักนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้พักนะคะ ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็แค่มาเยี่ยมชมนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราจะมาพักที่นี่กันนะคะ เพราะว่าที่พักสวยมากเลยนะคะ โอเค ให้ดูกล้องแพนไปหน่อยค่ะ ว่าวิวนะคะ สวยเป็นไง ตรงนี้นะคะเขากำลังทำห้องเพิ่มนะคะ
พี่โอ๊ต Survivor ฮะ วันนี้มาเป็นแบบเหมือนกับสิงโตนำโชคนะ
ใช่มาเวอร์มากเลยค่ะ
นำโชค แต่วันนี้โชคไม่ดี
เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถ
โอ๊ตระวังครับ อืม
โชคไม่ดีจริงๆ
พี่โอ๊ตนำโชคครับวันนี้
เดี๋ยวถ่ายถ่ายให้คุณผู้ชมชมวิวค่ะ
Ooh, now baby, please go, 'cause my heart is on hold. My mind is about to explode. If it still be like this, oh baby, call it quits. Everything is deluded.
ไหนดูสิลิต้าคะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะแบบ
เตรียมไปตรวจนะคะ
ไหนไหนจูได้เป็นยังไง
เออเป็น
ที่ตรวจ ไหนเป็นยังไงลูกจูดิ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ชนเลยเหรอ
อ่ะ
ประมาณนี้ค่ะทุกคน
อืม
ตอนนี้นะคะเราก็สวอปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็ความรู้สึกดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็แสบจมูกดีค่ะก็
แสบจมูกนะสวอป
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของทางครอบครัวเราเลยด้วยเนาะ
อืม
ก็
เรียกน้ำตาไหลเลยเนาะ
ใช่หนึ่งขีดค่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรใช่ปลอดภัยกันหมด
มือขีดปลอดภัยกันหมดเลย เออครอบครัวเราปลอดภัยกันหมดเนาะ
ใช่เพราะครอบครัวเรา safe กันดีค่ะทุกคน
เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้างานคอนเสิร์ตเนี่ยเขาต้องให้มาผ่านตรงนี้ก่อน
ใช่
ไม่งั้นเข้าไม่ได้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ต้องต้องมีตรงนี้เป็นยืนยัน
เดี๋ยวเราต้องเอา แล้วเราก็ถ่ายรูปตรงนั้นไว้เอาไปยืนยันถ่ายรูปไอ้ตัวที่เราตรวจเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะผลนะใช่
ว่าเป็นขีดหนึ่งนะเออเอาไปยืนยัน
โอเค
แล้วเราก็เข้าคอนเสิร์ตได้ในเย็นนี้
ใช่เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อค่ะทุกคนไป
นะ โอเคครับ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาเอ่อในที่ใช่ค่ะมาที่โรงแรมแล้วนะคะโอโซนโฮเทลเขาใหญ่นะคะทุกคน
ที่โรงแรม
นี่มันปังนะคะนี่ นี่ นี่นะคะคือทางเข้านะ
อืม
เรากำลังมาจอดรถแล้วก็ไปเช็คอินกันนะคะ โอเคตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปห้องพักแล้วนะคะเราได้เลขห้องพักมาแล้วนะคะ
มันเข็นได้นะในกระเป๋าอะลูก
ใช่เราจะไปกัน
มัน เอาลากเลยนะ
ไป
มามา
เราไปห้องพักกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวดูกันนะคะว่าห้องพักเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องพักกันแล้วนะคะเรากำลังจะเข้าห้องพักแล้วนะและ
เห็นชายแป๊บนึง
แล้วนี่นี่นะคะคือเอ่อเอ่อญาติของเรานะคะที่
เดินไป
ที่เป็นนักดนตรีที่เราจะมาดูคอนเสิร์ตของเขาในวันนี้นะคะใช่
เป็น น้อง
เป็นเป็นน้องของพ่อนั่นเองค่ะก็คือเจกฉัตรชัยนั่นเองนะคะ
อ่า
ทักทายคุณผู้ชมเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มือกลองวงล็อกเคสตรานะคะ
เย่
กองหลังล็อกเคสตรานะครับวงล็อกเคสตรานะฮะ
ใช่ เย็นนี้เล่นใช่เย็นนี้เดี๋ยวเจอกัน
นะ
ใช่เดี๋ยวเจอกัน
ถ้าคุณพ่อน้องๆก็คงได้ได้รู้จักนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้องวัยยุคเก้าสิบนะวัยยุคเก้าสิบเท่านั้นนะฮะ อ่าเดี๋ยวได้เจอกันนะบนเวทีเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผม
ใช่ ใช่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูห้องพักที่เราจะพักกันในวันนี้นะคะไปเข้าไปดูกันเลย มาโซนแรกมาโซนห้องน้ำก่อนเลยทุกคนเป็นสิ่งแรกที่สำคัญมากเลยนะ
อืม ดูห้องน้ำเลยนะโอเค
ใช่ดูว่าสะอาดไหมนะทุกคนใช้ได้เลยนะคะทุกคนกว้างใหญ่นะแล้วก็สะอาดนะ
มีอะไรบ้าง มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ใช่เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวนะคะตอนกลางคืนตอนกลางวันก็อากาศหนาวนะเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นสิ่งสำคัญนะคะก็มีผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ
สะอาดนะอ่า
อ่าใช้ได้เลยไปเราไปดูข้างในกันก่อนนะคะนี่นะคะก็มีเตียงนอนค่ะทุกคนที่นี่นะคะ
นิ่มดีไหมลองดูสิ
เด้งเลยค่ะทุกคนเป็นแบบสปริงเด้งเลยนะคะนอนน่าจะสบายน่าดูเลยนะคะตอนคืนหลับสบายแน่นอน <laughs> แล้วก็ที่นี่นะคะเขาจะตก
โอ้ยโฆษณาคิดตันนี่
แล้วแล้วแล้วเขาไม่จ่ายค่ะเขาไม่จ่าย
ต้องเข้าแล้วแหละอย่างเงี้ยเนี่ยโฆษณาน้ำต้องเข้าแล้ว
เขาไม่จ่ายนะทุกคน แต่ถ้าจ่ายเดี๋ยวเราจะโฆษณาให้ค่ะโอเคค่ะแล้วก็
เออเหรอครับอ่ะ โอ้ดูรูปฮะรูปเนี่ยสวยมากเลย
ใช่ที่นี่เขาตกแต่งแบบว่าตามสไตล์แบบไทยๆนะทุกคนเป็นลายไทยนะคะนี่มีการตกแต่งลายไทยนะคะแล้วก็อยู่ข้างนอกนะคะก็จะเป็นภูเขานะคะ
อืม อืม
แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมีทีวีให้ด้วยนะคะมีตู้เย็นนะคะมีชั้นเก็บของนะ
อ่าดูดิ มีอะไรกินไหม
จะมีอะไรไหมอ่ะ น่าจะว่างเปล่าหรือเปล่า อุ้ยมีขวดน้ำให้สองขวดค่ะทุกคน
โอ้ยเขาเรียกอาหารว่างนี่อาหารว่าง
ว่างจริงๆเลยทุกคนน่า
อืมอาหารว่างลูก <laughs> อืมอาหารว่างลูก
ไม่มีอะไรกินเลย ว่างจริงเลยทุกคน
อืม
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนั้นนะคะก็มีโต๊ะเครื่องแป้งแป้งโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยเป็นมุกแบบ
อันนี้มุกใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะทุกคน
สามบาทห้าบาทเอานะอืม
ใช่ ตอนคืนเราอาจจะไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะทุกคนเพราะว่าที่นี่อากาศเย็น
เย็นกายสบายใจด้วย แอล จี
โอ้โหเขาไม่จ่ายเหมือนกันค่ะอันนี้นี่ห้ามห้ามห้ามไม่เห็นนะอันนี้เขาไม่จ่ายนะคะทุกคน ค่ะก็เดี๋ยวเรานะคะจะขอพักผ่อนแล้วก็เก็บข้าวเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรที่นี่ก่อนนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่คอนเสิร์ตตอนเย็นนะคะโอเค ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คอนเสิร์ตแล้วนะคะตอนตอนนี้นะคะอยู่ที่งานเขาใหญ่มาราธอนนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองจะมีแบบว่านักดนตรีนะคะก็มีอาหารแจกนักวิ่งด้วยนะคะเอ่อที่เห็นในงานนะคะก็จะมีแต่นักวิ่งทั้งนั้นเลยนะแล้วเราก็ <laughs> แล้วเราก็เข้ามาได้นะคะนั่นแหละค่ะก็มาชมดนตรี
เราคือ ผู้ติดตามทีมงานพี่หลัง
ใช่เราเป็นทีมงานนะคะของพี่หลังลอเคสตรานั่นเองก็เลยเข้ามาได้นะคะก็ ก็
ถ้าคนนอกเข้ามาไม่ได้
ใช่คนนอกเข้ามาไม่ได้ได้แต่นักวิ่งนะคะก็ต้องทำการ swab ก่อน
อ่าสวอปก่อนเข้างาน
นั่นเองใช่ ใช่ โอเคเดี๋ยวไปชมดนตรีกันเลยดีกว่า
จะลายจะเจอแดดเจอแดดกลางคืนก็ตาใสแจ๋ว ที่คุ้นเคยก็ดาว ดวงไฟ เสียงดนตรี เวลาอย่างนี้ ไม่ค่อยดี ที่ไม่มีเวลาให้มากพอแต่หัวใจก็สู้ คิดถึงเธอ ฉันมีเพียงเธออยากเจอแต่เธอไม่มีใคร วิ่ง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 ไปไปไปมองดูรอบตัวเราไม่มีใครเฝ้าคอยติดตามวิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราคือคนกำลังทุกแสงทำอะไรทำตามเดินมุ่งย่ำมันทำได้วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากตามตามมาไปวิ่ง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 ไป ติดตามติดไปไม่รู้ว่าใครใช่ตามมาวิ่งไปอย่ารอช้ามีวิ่งมาตามหัวใจ ทำอะไรคิดดูสิ่งที่ควรรู้ควรจะทำสิ่งไหนไม่คิดจะทำอาจจะทำทำได้ตายวิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป วิ่ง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 